แต่งตัวแบบขอทานเปิดตัวแบบเท่ๆอืมเป็นเงยหน้าแป๊บเพื่อให้กูดูดีขึ้น นี่โดนเมียยึดตังค์เลยต้องมาขายดาบ
ลุงดาบนี้เท่าไหร่ครับ
เป็นไง
โคตรสวยเลย
หืม
ยืนอะไรของ
ว้าย โอ้โห ขโมยดาบขโมยดาบไปหน่อยขโมยดาบเหรอ ต้องให้ออกแรง เห็นยืนอยู่ตั้งนานก็อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเอ้ยใครก็ได้มาเก็บศพกูที แน่
หกเดือนต่อมา
เฮ้ยวันนี้จะเอาอะไรไปหลอกขายดีเฮ้ยหาของแป๊บเปิดไฟสักหน่อยอือหือถ้าไม่เจอเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนนะธุรกิจฉันไม่สะดุดแบบนี้หรอก เอ๊ะสัมผัสอะไรได้แปลกๆไอ้ยะ เฮ้ยมาจากไหนวะโอ้มีมีดด้วยชิบหายแล้ว
เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์
เฮ้ยกูแค่หลอกขายดาบตามมาถึงนี่เลยเหรอนี่นี่นี่ต้องนี้ประตูประตูอือมันจะมาหลอกอะไรตรงนี้วะเนี่ยนี่เหมือนบทที่กูต้องวิ่งลงบันได
เฮ้ยไอหัวขวดจะหนีไปไหน
ไม่ครับไม่ครับลูกพี่
ไปจัดการ
ไม่ใช่ผมไหนเลย
จะมาพันอะไรเนี่ยปล่อยนะเว้ยเกลียบด้วย ไม่ครบ โอ้ย โอ้ยจะมาปล่อยสิวะเอ้ย ยื้อยื้อต้องยื้อ มันช่างโนเนียเหลือเกิน ชีวิตลำบากโอ้ย
โอ้ยรอผมด้วยรอผมด้วยเดี๋ยวผมไม่มีโบ
จะไปยุ่ง เฮ้ยชีวิตทำไมมันลำบากแบบนี้เนี่ย เจ็บโคตรเลยเออ เฮ้ยจะตามทันไหมเนี่ยนี่ เออโอ้ย ไหนวะใครคือเจ้าของตีนเฮ้ย
เดินมาแบบแถวหน้ากระดานให้รู้ว่าเรานั้นคือสมุนไม้เลขหนึ่งและสอง
อ่ะ โอ้ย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 เดี๋ยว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 นั่งละก่อนเลย
โอ้ย
โอ้ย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 เจ็บพี่เจ็บ
เออ
พี่สาว
เอ้ยสลับแป๊บ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว เดี๋ยวนั้นน่ะ ไปหน้าหล่อๆของน้องได้อย่างไร
คิวมาแล้วให้ใส่สติสะบัดหัวลุกอืมมา มันต้องเล่นของนี่นะ
เลยวะ ลบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเออบทเฮ้ยตายก่อนละกัน
เฮ้ยเอ้าเบอร์สองตายแล้วเหรอโอ้จ้างมาน้อยก็อย่างนี้แหละมา ใช้มีด
โอ้ยอื้อหือ
ฟันอัดครับโอ้ยเป็นไงหลบ
อื้อหือแดกครับ
หลบหลบ หลบทำไม
ขอซื้อแป๊บขอซื้อแป๊บมา
เฮ้ยเสื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้ยโอ้
โอ้ย
คนแทงท้องน้อยอย่าทำเขา
ขวางฉันใช่ไหม
เขากลัวแล้ว
อืม
นี่ขยับนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
นี่ผมแต่เออ ไม่เออ
ไป
เรียบร้อย ชิบหายแล้วไปไหนแล้ววะเนี่ย อ้าวเฮ้ย โอ้โห ไหวกะลิง เฮ้ย กรีดสิครับกรีด กรีดมันออกมามันต้องกั้นมันเอาไว้กรีดเลยกรีดเลยกรีดเฮ้ย
ปัจจุบัน เปิดไฟให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ แอบมองเธออยู่นะเจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยไปได้เวลาแล้วออก
ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนใครมาร้องคุกกี้เสียงไทยแถวนี้ อะไรเนี่ยขนลุก เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาได้ไง
อืม
ตามมาถึงนี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมีมีดด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมีอะไรค่อยคุยกัน
ในที่สุดก็เจอจนได้ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
อือจะบิดข้อมือมันเจ็บโว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
สั่ง พัง
เออเออเฮ้ยแทงไม่ยั้งเลยแค่นี้แหละครับตายเออ
พังพัง พัง พัง ก็ได้ยังไงมันหลอกขายดาบแต่ฉันโดนกระทืบเพราะวันนี้มันนาย ฮะได้แก้แค้นสักที ปิดไฟเก็บหลักฐาน
Yeah.